เดี๋ยวผมจะเปิดหลอด LED ให้ดูนะผู้ชมดู LED นะ เนี่ยผู้ชม คือผนังมันทาสีไว้แล้วเว้ย แล้วก็มันปูกระเบื้องไว้แล้วอะห้องน้ำมันควรจะสว่างได้ หลายๆคนอยากประหยัดค่าไฟก็เลยไปซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์มาใช้ ไอ้ที่ขายตามแอปออนไลน์ราคา 500 กว่าบาทครับ หวังว่าจะเอามาใช้แทนไฟส่องสว่างแล้วจะทำให้ค่าไฟมันลดลง มันลดลงได้จริงหรือเปล่า แล้วมันคุ้มค่าที่จะซื้อมาใช้ไหม ผู้ชมอย่าเพิ่งซื้อ ผู้ชมดูคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับหนึ่งเลย ซื้อมาแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่าก่อนอ่ะผู้ชมไปดู นี่คือห้องน้ำของบ้านยายนะครับผู้ชมเป็นห้องน้ำเล็กๆผมตีคร่าวๆประมาณ2เมตรคูณเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการทาสีไว้แล้ว มีการปูกระเบื้องสีขาวไว้แล้ว ซึ่งเอาจริงๆ ไฟหลอดเล็กๆ มันก็ควรจะทำให้สว่างได้ แต่ผู้ชมดูมันไม่สว่างเว้ยโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์เกรดล่าง ที่สั่งผ่านแอปมานี่แหละนะครับ ราคา 500 กว่าบาท ผมจะไม่อ่านยี่ห้อนะ มันมีสเปคบอกมันบอกว่า 60 วัตต์ ซึ่งโหยไม่ต้องเอาอะไรมาวัดก็รู้ว่ามันไม่ถึง 60 วัตต์ครับผู้ชม สเปคมันหลอกแบบหลอกไม่รู้หลอกจะไม่รู้จะหลอกยังไงอะแต่ถามว่าใช้งานได้ไหม ผมว่ามันก็ใช้งานได้ทำธุระได้อาบน้ำได้อะแต่ถามว่ามันชัดถึงขนาดที่จะสว่างปิ๊ง หรือชัดถึงขนาดที่จะบีบสิวได้ไหมไม่ได้ มีอะไรเข้าตาคุณแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะฮะถ้าสว่างจริงๆเป็นยังไงอ่ะผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ นี่คือความสว่างจากหลอดไฟ LED หลอดเล็กๆ หลอดเล็กๆ หลอดเดียว ผมบอกแล้วไงว่ามันควรจะสว่างได้ เพราะว่าห้องน้ำมันทาสีไว้แล้ว ปูกระเบื้องไว้แล้ว มันสว่างได้ง่ายๆแหละ ที่มันไม่สว่างเพราะไอ้โคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจอกเองว่ายังไงอ่ะมันกระจอกพูด ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่สว่างเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ ไม่ชัดถึงขนาดที่จะมาบีบสิวได้ แต่ว่าก็โอเคนะ ก็ทำธุระสำเร็จแล้วกัน คราวนี้เรามาดูว่ามันประหยัดจริงหรือเปล่า เราซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์1ตัวนะครับ500กว่าบาท ผมตีเป็น500ถ้วนแล้วกันอะ500ถ้วน เราลงทุนไปแล้ว500ถ้วน เราจะประหยัดค่าไฟไปกี่บาท ลงทุนซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่มันไม่ค่อยสว่างมาแทนไอ้หลอดเนี้ยหลอด LED หลอดเล็กๆ หลอดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดหลอดไฟหลอดเนี้ยทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับ8ชั่วโมงก็คือเปิดแค่ตอนกลางคืน ผู้ชมจะเสียค่าไฟ 0.6 บาท 60 ตังค์ผู้ชม 60 ตังค์ซึ่งจริงๆ ไฟห้องน้ำไม่มีใครเปิด 8 ชั่วโมงเลยดิผมพูดแบบเวอร์ๆไว้เฉยนะ แบบสมมุติว่าผู้ชมจะบอกอ้าวก็ฉันไม่ได้ใช้ที่ห้องน้ำนี่โคมไฟส่องสว่างเนี่ยโคมไฟโซลาร์เซลล์ฉันเอามาใช้เอามาใช้อะไร ตกเหล้าเสยเอามาใช้ที่ สนามเอามาใช้ที่โรงจอดรถฉันเปิดวันละ8ชั่วโมงอันเนี้ยผมคำนวณให้8ชั่วโมงเลย8ชั่วโมง60สตางค์ปีหนึ่งผู้ชมจะจ่ายค่าไฟให้กับโคมไฟหลอดเนี้ย219บาท219บาทกับการที่ผู้ชมซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ราคา500บาท2ปีครึ่งคืนทุนโคมไฟที่ผู้ชมซื้อมามันใช้ได้ถึง2ปีครึ่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับมันอาจจะใช้ได้ปีนึงหรืออาจจะใช้ได้ไม่ถึงปีมันก็พังไปแล้วก็ได้ หาลอยฝงดองปิวแม่ง ผมไม่ได้บอกว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์มันไม่ดีนะเว้ยโคมไฟโซลาร์เซลล์มันตอบโจทย์กับคนอีกหลายๆกลุ่มรวมถึงตัวผมเองด้วยแต่ผู้ชมอย่าซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์มาเพียงเพื่อเพราะว่าจะประหยัดค่าไฟตอนนี้ณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีของโซลาร์เซลล์สำหรับตัวผมส่วนตัวนะผมคิดว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์กับการที่ประหยัดค่าไฟขนาดนั้นด้วยเรื่องของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้มันยังไม่ได้รองรับเท่าไหร่ มันจะตอบโจทย์กับการที่เอาไปใช้ในไร่นาสวนเอาไปใช้ในจุดที่ไม่อยากโยงสายไฟไปไกลๆเอาไปใช้ในส่วนที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเฮ้ยอันนี้ มันยังมีข้อดีอีกเยอะแยะสำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ถ้าจะคาดหวังให้มันประหยัดค่าไฟด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์มันต้องแบบลงทุนเยอะจริงๆลงทุนไปอัดไปหนักๆจริงๆนะครับแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันว่ามันจะคืนทุนหรือเปล่าหรือมันจะพังก่อน อันนี้หมายถึงโครงการใหญ่ๆนะและถ้าเราจะใช้โคมไฟโซลาร์เซลล์ เราควรเลือกที่มี ISO มีการันตีวัตต์เท่านี้คือเท่านี้จริงๆนะลูเมนเท่านี้คือเท่านี้จริงๆนะ ยี่ห้อที่ มันมีการทดสอบแล้วว่าตรงจริงๆตามสเปคจริงๆผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับผู้ชมไปเลื่อนดูได้ผู้ชมไปค้นดูได้นะครับสำหรับงานโคมไฟสนามโคมไฟส่องสว่างถ้าเป็นประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์หน่อยเด้อผู้ชมนะกดไลค์ให้จึกหน่อยเด้ออุตส่าห์ถ่ายคลิปให้แบบมืดๆอย่างนี้เลยนะแค่กดไลค์ให้จึกเดียวแค่นี้ดีใจหลายๆแล้วไปเลยเด้อบ๊ายบาย